ค่ะขั้นตอนการเขียนลายไทยนะคะ เริ่มจากการตีกรอบตีช่องให้มันก่อนเลยนะคะ ความกว้างก็ขนาด8เซนติเมตรนะคะ ความสูงเนี่ยขนาด 18เซนติเมตรนะคะ ให้นักเรียนตีช่องให้ครบนะคะ เพื่อเราจะได้ฝึกขั้นตอนการเขียนลายไทยนะคะ ทีละขั้นตอนกันเลย ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำไม้บรรทัดเนี่ยมาขีดนะคะ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากจาก สี่เหลี่ยมที่เราวาดไว้นะคะ ที่เราขีดสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย เพราะว่าลายกนกเนี่ยจะอยู่ในโครงสร้างของสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะ วิธีการต่อไปนะคะครูจะร่างโครงสร้างนะคะ ให้กับลายกนกด้วยการใช้กลีบดอกบัวนะคะ ครึ่งหนึ่งของกลีบดอกบัว เป็นการวางโครงสร้างไว้ก่อนเลยว่าลายกนกของเรานะคะ จะอยู่ในครึ่งหนึ่งของกลีบดอกบัวพอดี ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะวาดกาบนะคะของลายกนก ต่อจากตัวกาบนะคะ เราก็จะวาดเป็นตัวเหงานะคะขึ้นมานะคะ ลายกนกเนี่ยจะประกอบด้วย 3 ส่วนนะคะ ก็คือตัวของกาบ แล้วก็ตัวเหงา แล้วก็ตัวยอดนะคะ ลายกนกก็จะมี 3 ตัวหลักๆประมาณนี้ ตอนนี้เราก็วาดตัวเหงานะคะ ลายกนกจะมีตัวเหงาประมาณ 2 ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็ส่วนที่ 3 จะเป็นตัวยอดค่ะ ต่อขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะวาดในส่วนของยอดลายกนกนะคะ ตอนนี้เป็นการวางลายยอดไว้คร่าวๆนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย นี่ก็คือขั้นตอนที่ 2 ของการเขียนลายกนกนะคะ ขั้นตอนที่2เนี่ยก็ยังไม่ค่อยยุ่งยากซับซ้อนสักเท่าไหร่นะคะ ก็เขียนตามขั้นตอนแรกไปก่อนเลย ตอนที่2เนี่ยเราก็จะเพิ่มตัวเหงามานะคะ จากตัวแรกยังไม่ได้ใส่ตัวเหงาเนาะ ก็จะมีตัวเหงาเพิ่มขึ้นมาและในขั้นตอนที่2 แล้วก็มีกาบเพิ่มขึ้นมา 1 กาบนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็คือตัวยอดของลายกนกเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่3นะคะ เมื่อเราได้ขั้นตอนที่2แล้วนะคะ ขั้นตอนที่3เนี่ยคือการสอดไส้นะคะ ให้ลายกนกนั่นเองนะคะ ในตัวเหงาเนี่ยก็จะมีการสอดไส้นะคะ ทั้ง3ตัวเลย ตัวแรก ตัวที่2 แล้วก็ ตัวยอดนะคะ ก็จะมีการสอดไส้ให้ลายกนกนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราสอดไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการนะคะมาร์กตำแหน่งของการบากลายนะคะ ว่าลายของเราเนี่ยต้องบากลายตรงไหนบ้าง เราก็จะขีดไว้ให้ดูตำแหน่งนะคะ เวลาบากลายเราจะได้ ทำได้ง่ายนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่4นะคะ ก็ทำต่อจากขั้นตอนที่3เลย ขั้นตอนที่4เราก็แค่บากลายนะคะ ตามที่เราวางตำแหน่งไว้นะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลายกนกนะคะ ไม่ยากเลยนักเรียนลองค่อยๆฝึกหัดแล้วก็ทำตามกันดูนะคะ ในขั้นตอนที่4นะคะ นอกจากการบากลายตามที่เราวางตำแหน่งไว้แล้วเนี่ย ยอดของลายกนกนะคะ เราก็ต้องทำยอดให้เขาด้วยนะคะ ก็จะเป็นยอดหางไหลนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกไหลยอดนะคะ ตามแบบเลยนะคะ ไม่ยากนะคะ ค่อยๆทำเดี๋ยวก็ทำได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาต่อในขั้นตอนการลงสีเลยนะคะ อันนี้ครูวาดลายกนกไว้หลายตัว เพื่อที่จะสาธิตการลงสีในแต่ละขั้นตอนให้เรานะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการลงสีนะคะ สีผสมอาหารนั่นเองนะคะ เลือกสีตามใจชอบเลยว่าเราชอบสีไหนนะคะ แล้วก็พู่กันนั่นเองนะคะ พู่กันเอาตามความถนัดนะคะ ขั้นตอนที่1ของการลงสีนะคะนำสีเนี่ยผสมอาหารเนี่ยมาผสมน้ำเปล่าก่อนให้เจือจางนะคะ ให้สีเนี่ยอ่อนมากที่สุดในการลงสีขั้นแรกนะคะ แล้วเราก็ลงให้ทั่วลายไทยที่เราวาดไว้เลยนะคะ ให้ทั่วลายกนกเลย ขั้นตอนที่2ของการลงสีนะคะ เมื่อเราได้สีขั้นแรกเนี่ย เราก็ผสมสีขั้นที่2ให้เข้มกว่าสีขั้นแรกไปอีก1ระดับนะคะ แล้วค่อยๆลงเพิ่มเงาให้กับลายไทยของเรานะคะ เพิ่มไปเรื่อยๆทั่วทั้งลายเลยนะคะ ขั้นตอนที่3ของการลงสีนะคะ เมื่อเราลงขั้นแรกและขั้นที่2ไปแล้วนะคะ ขั้นที่3ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ผสมสีนะคะ ให้เข้มกว่าเดิมนะคะ อีก1ระดับนะคะ เข้มกว่าระดับที่1 เข้มกว่าระดับที่2นะคะ แล้วก็ ลงไปอีกนะคะ ลงเพิ่มเงาให้กับลายไทยของเราไปอีกชั้นหนึ่งเลยนะคะ ให้รู้สึกว่ามันมีความต่างจากชั้นที่2นะคะ ดูตามแบบหรือตามวิดีโอของครูได้เลยค่ะว่าประมาณไหนนะคะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ เราก็ทำต่อจากขั้นตอนที่ 3 เลยนะคะ ก็คือผสมสีผสมอาหารของเรานะคะ ให้เข้มขึ้นอีก 1 ระดับนะคะ เพื่อที่จะเพิ่ม วอลลุ่มให้กับ ลายไทยของเรานะคะ ได้แบบว่าแสงเงาชัดขึ้นนะคะ มีน้ำหนักมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ลงแบบนี้นะคะ ให้ทั่วทั้งลายของเราเลยนะคะ ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปในชั้นนี้ด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ขั้นตอนของการลงสีนะคะ นักเรียนลองทำตามกันดูนะคะ ไม่ยากเลย